อันนี้ครับ นำเลยครับไม่นำครับ
เอาเลยครับเอาเลย
อัตราคิดอีคอนสไตล์ครับให้เต็มเลยครับ
ครับ
ตาแรกเลยครับ ปิดอัพไว้หนึ่งก่อนก็ได้ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับต้องขี้อย่างนั้นครับ นำเลยครับ คุณรอฮิวหัวครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้บินติด
นั่นแหละติดขี้และชูดครับ
ต้นไม้ครับผม เอาละครับผม
อ๋อนี้ชีวิตจะดีกัน
เสริมแรงครับ คิวไปเลยเลย
อันนี้ไม่ใช่เสริมแรงครับอันนี้เพิ่ม EXP ครับทำให้ EXP ขึ้นเร็วขึ้น
ออกมาเลย ไงล่ะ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  ไงล่ะ
เลยครับ ใจเย็นจริงครับ
ไป ไปไป ไปเลยครับไป
มันโกงครับโลก
อะไรนะชุดเกราะของนักเวทหรือเปล่าโอ้ของธรรมดา
กาครับกาไม่ใส่ครับใส่ไม่ได้ครับพังครับ เราเล่นระดับตัวท็อปอย่างเดียวครับ จึ๊บ ดิจิตอล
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 ดิจิตอล ตีโอ้ยผิดครับโอ้ย
มันต้องอัพให้มันตีเร็วๆแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น
อะไรนะครับนี่อะไรต่อครับ
เดินเดินเดินแบบครับเดินแบบ ไปทั่ว
แดดสีแดด ไปทัวร์กันครับ อย่าตายนะครับอย่าตาย
ไม่ ช้ามา ยิงน้ำร่อง น้ำร่อง
ผมมาครับผม
แม่ มีซับไตเติลออกด้วย
มาเลยครับผม
ยิงเล่นครับเล่นเลยครับเล่นเลยครับ
เฮ้ย
ไป มันต้องเอาไอ้นั้นมันถูกป่ะกระเป๋า มันมีอะไรที่มัน
เสียเด่นครับ
อัดไปก็ โถชีวิตครับ
เรา partner งานเข้าครับผม
เก็บครับเก็บครับ อัพ skill แล้วครับสักครู่ครับ แป๊บเดียวครับเดี๋ยวใจครับเดี๋ยวใจ แป๊บเดียวครับไม่เกิน
ไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ ทำไม่ทัน อืม เอาละครับ
ฮัลโหลครับ ถึงแล้ว กลับถึงมาแล้วครับ หัวปื้มมา เดี๋ยวลาครับหลังแคสเกมครับ กลับบ้าน อืมครับ อืม ทำไมไม่นอนแล้ววันนี้ กินกิน ไม่ลงถึงนี้ไปมาเข้าอาทิตย์
ไงล่ะ
ต่ออาทิตย์นี้
โอ๊ย ดู
ไม่รู้อ่ะมันยังไม่เข้าอาทิตย์เดี๋ยวดูก่อน
ดูไงล่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ไงล่ะ
เดี๋ยวดูก่อน ยัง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  ยังไปจีจะแก๊สเด็ก จ้ะ แล้ว
อืม
ครับ โอ้
เป็นไม้เป็นไม้
นี่ โอ้ มันจะมามันมาเองครับแม่ เดี๋ยวมาแหละแค่บอกไม่ต้องกลัวหรอก ย่างไว้ เออเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม แย่งไว้ก่อนเลย เออ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
A human face. Good fortune finds me even in the darkest places of Greece.
ครับ
I believed I was counting my final hours.
ไม่ถูกไม่ถูกครับ ครับ ได้ เออไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตักสี ตักสี อืมอืมอืม เออเออแค่เกมแล้วแค่เนี้ยดีครับ ครับครับกลับมาครับธุระเดิมครับ จบครับ ซับไตเติลออกเลยนะ รู้เลยเหรอเป็นคนที่ไหนอ่ะ
รู้เลยใช่ไหม เซาไซส์กันเลยทีเดียวครับผม เบียดกูตรงนี้อะไรครับ
นำนำสิครับ นำครับ
จัดไปครับอ้าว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 
ห มาหมามีประโยชน์นะครับเออ
อ้าว อ้าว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 
อืม
อ้าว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  ไงล่ะไงล่ะ นี่ตีไปก้อนครับ หงายเงือบ โอ้เยอะว่ะ เยอะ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 
ไม่มันเลยครับใจนี่นะ มี player level 8บ้านมึงแล้วจะให้กูมาทำไมตั้งแต่ป่านนี้
ครับขอบคุณครับ
ยิงครับใส่ครับใส่ครับก็ใส่ครับผมดูให้ครับไม่ต้องกลัวครับใส่เลยครับ หมดครับหมดครับหมดครับไปต่อครับ
ไปครับไปครับ
นี่เราเล่นด้วยความเร็วครับ จำทางได้หมดแล้วใช่ไหมครับ
จำไม่ได้ครับ
ถุยครับเมื่อวานแล้วก็เล่นไปรอบแล้วครับ
โอ้ยบินไปเลยครับ โอ้ย ยิงใครวะ ยิงใครวะเฮ้ยยิงใคร
ใจเย็นดิครับ
เฮ้ยอย่าทำเพื่อนกูสิ
ตีมันตกไปเลยครับ
อย่าทำเพื่อนกูไปเลยไปหมดไป ไป เด็กเป็นดาวอังคารเลย เวลา
มันหมามันไม่ช่วยเกม
<sighs>
ช่วยเขาเลยครับ
Thank you. I was in a bit of a scrape there, I'll admit.
เวลอัพครับ
ไม่อัพ
ไม่อัพครับ
Thank the god Hermes.
อัพดีครับ
You know, the same.
อัพดีครับอัพอัพก็อัพดีครับ
เต็มนี่ครับเต็มอย่างเดียวเลยครับ
อัพเลยครับ
น้ำยูนิคอร์นจะเต็มแล้วครับ
อุ้ยถอยข้ามนะครับเดี๋ยวจะได้มาสองตัวครับ
มาตกใจ ตัวเล็กกว่าเดิมไหมครับ
ตัวใหญ่ขึ้นดิครับเพิ่งอัพมันดิครับ ต้องตัวใหญ่ดิครับ ครับแป๊บเดียวบุกเลยครับผม
บุกเลยครับบุกเลยบุกเลยบุกเลย ไปเลยบินไปแล้วครับบินไป
ตับ
ไป หิว ไปละบินไปเลยแมงน้ำบินไปเลยแมงน้ำไป ไปเลย
ทำไมมึงโกงอย่าง
โอเคครับผม
มึงตีครับ
ธนูครับรามโบ
เฮ้ย รามเทพ
รามเทพ
ธนูรามเทพเรือ7ครับต่อไปนะ โอ้นี่มันของดีครับ สับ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  สับ
โอ้หิวครับหิว
นี่ครับสับครับสับครับ
ฟันหมูฟันหมูครับ ฟันหมูครับ ฟันครับ
ไม่ต้องกลัวครับกูอย่างเก่งครับมึงคิวให้ครับมึงตามในตัวเฮียอะไรครับมึงนำเลยครับ นำครับเดี๋ยวผมตามครับ
เสียดายไม่มี skill หมู่
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมี อยากมี skill หมูต้องเล่นพวกโกลิมครับ เกมนี้ skill หมูไม่มีอยู่ไม่กี่ยังมีไม่กี่อาชีพ
เฮ้ย
เก็บให้หมดเลย กลัวมึงหนักกระเป๋ากูเลยเก็บให้
เป็นคนดี
หมดแล้ว จำได้ไหมครับ
อะไรครับ
จำได้ไหมครับ
อ๋อจำได้ครับจำได้ครับจำได้ครับ
เดี๋ยวนะครับเราไม่ได้เปิดทางข้างล่าง อีกแป๊บนึงครับ
Traveler, please, you must assist.
เลยมองไม่เห็น เอาแล้ว มันหมากูแต่มันเสือกช่วยมึงครับทำไมไม่เสือกช่วยกูครับ
โหดครับโหดโหด
นำเลยนำเลยนำเลยอย่างเก่งอ่ะวันนี้แม่งจะไม่มีการผิดพลาดจะไม่มีการตายเกิดขึ้น เปล่าวะ
ตบวะ
นำดีครับนำทางนี้ครับ
No
นำนี้ครับ ให้มันใส่เลยครับ
หน้าผีครับเฮ้ยผมเป็นพิษจะตีมเข้าไหมครับ
คุณไหมครับ
โอ้ชิบหายแล้วครับ ตายครับ
ไปครับ
เอาวิ่งไปครับ หนีเหรอครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอาหิวไปแล้วครับไปครับ
แหลกครับ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีอะไรบินไปตรงนู้นนะครับผม จะรีบวิวแล้วล่องเลยครับ
เอาแล้วมาแล้ว อยากเติมเลือดตัวเองด้วยก็ดีนะ
ครับ
เติมไม่ทันครับ หิวไม่ทันครับพอดีกูดาวครับทันแล้วครับ
แค่นี้เด็กๆครับผม
ไอเก่งครับ ไอเก่งมึงอย่าตายครับ
โอ้ย หมูเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับเป็นชิ้นบินไปเลยครับบิน ไปละไป
สบายครับมีพิษมาติดตัวโอ้ยตกพิษส่วนตัว
อืม
ตีตี
ครับผี
ผีอุ้ยเจอของดี
นะครับ
มึงไปไหนนะหมูพิซซ่าครับอันนี้ของดีสำหรับมึงนะครับแต่ใส่ได้เวล15ครับ
อะไรครับ
แล้วนะครับมันเป็นเหมือนเคียวหรือเหี้ยอะไรสักอย่างครับ โยนมันนะครับ ไม่รู้เหี้ยอะไรครับ เหมือนเคียวเกี่ยวข้าวครับผม
มันคืออะไรครับ ใช่เลยครับผมโอ้โห บวกพิษที่ภายนี่หมดเลยครับ
บวกเนียนหมดเลยครับแต่แม่ใส่ได้ก็15ครับผมอีกนานครับ
น่าว่าจะได้ของอื่นก่อนนะของที่ดีกว่าด้วย
เลย
นำครับนำ
คุณนำครับ โอ้โอ้เจ้าคุณนำครับผมโดนครับเจ็บครับ
บินเลยครับ
มันตีมันตกไว้ข้างล่างครับไม่เอา
ผมว่าจะหัวนี่มันพลัดลงไปเหมือนเนี่ย ที่หายแล้วครับมันมากันทั้งฝูงเลยครับ
กูหวดนะ
ล่อก่อนครับล่อก่อน
เอาครับใส่ครับใส่ครับเดี๋ยวฮิวให้ครับผม
โอเคครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ใส่ครับ
เอาแล้วครับ
ช่วยใส่ครับ